ครับพี่น้องพบพอกันกับผมพายุเคยผู้ไทยคือเก่าครับมื้อนี้ นะครับกับส่องกาลาแมพายุ Channel เนาะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมารอเบิ่งป่าใหม่ที่เฮาปลูกฟังนี้ สามปีเนาะแม่นบ่ สามปีครับต้นยางนาต้นบากนี่พี่น้อง ต้นบากได้ดิต้นแดงพะยุง นี่ครับป่า ต้นไม้สามปีแต่ว่าฟางผลก็สิเข้าห้าปี เนาะ ถ้าพี่พาน้องมาเลาะเบิงนะครับหาเห็ด นะครับหาเห็ดปวก สิมีบ่ กระบ่จักนะครับ นี่ น้ำปลาแต่ก่อนเป็นพื้นที่หิน เป็นหน้าเป็นหินแห่ เนาะปัจจุบันนี้ก็เลยมาขุดเห็ดโคกหนองนา ขุดเห็ดโคกหนองนาก็เลยปลูกต้นไม้ ปลูกปลาไว้นะครับ นี่เจ้าของ หน้าเพิ่นนะครับ ใช่ งานไปทาง ก็เลาะไปนะครับ หญ้านี่บ่แม่นว่าขี้ข้านตัดเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงไว้ให้มันยาวให้มันงาม ตัดไม้กล้วย
ถ้ากระโดดงานนี่นะ
นะครับนี่ หญ้ายามาตะนะครับหรือหญ้าญี่ปุ่นนะครับ ต้นไม้ก็ปลูกไว้หลายอย่างนะครับ มะพร้าวต้นนี้ก็สามปีแล้ว นะครับเบิ่งไว้ครับ สามสามปี
นี่ได้กล้วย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 
กล้วยกำลังออกปีนะครับ แต่ก่อนเขาก็ปลูกต้นกล้วยก่อนเด้นี่ ปลูกต้นกล้วยแล้วก็จึงปลูกต้นไม้น้ำมันนี่บัดทีนี้ต้นไม้ใหญ่ขึ้นมา หัวเขาก็เสียต้นมะขามเป็นหัวนะครับตอนนี้กำลังใหญ่เอาในมะขามมาห้อยเลย นะครับต้นมะพร้าวนี่ก็ สามปี คือกัน นะครับ แต่ว่าใหญ่เห็นใหญ่ขึ้นมาอยู่สองต้นฟังทางพุ่น นี่ครับอันนี้ก็ต้นบากต้นย่าง
ต้นไหนต้นยางบ่
ต้นยางยางนา
โอ้ยปลูกต้นมะพร้าวหรือปลูกต้นพรรษาเนี่ย
ต้นมะพร้าวก็สามปี ลำต้นก็ใหญ่ลำต้นก็น้อย ยางนา ก็มีสองต้นนี่พี่น้อง อันนี้ก็สามปีได้นี่
ง่ายแล้วนี่
ดอกไม้
เขาตัดแล้วนี่เนาะมั้ง
นี่พี่น้อง ลงให้ลงหน้า เป็นป่าที่สร้างขึ้นมาเองนะครับ ที่เขาเฮ็ดที่เขา ปลูกขึ้นมา เขาน้ำกับค้างน้ำใส่นะเป็นหน้าบ้าน
ก็มันเหมือนแต่คนมาเอาก่อนแล้ว
มันได้ไผเขามาเนาะ นี่ครับ น้ำใหม่เนาะ เป็นพื้นที่ เขาโค้งการโคกดองหน้าสามไหล พื้นที่มองนี่ตรงยาวลงไปพุ่น มองนี่ก็เตาถ่าน นะครับ โอ้ ป่าไผ่ ไปเนี่ย นี่นะครับเป็นเจ้าของสวนเพิ่นมาเลาะ สวนเนาะ เป็นยังไงเห็นต้นไม้แหละพอใจบอกครับ
ถามพ่อ เข้าใจอยู่
พอใจอยู่เนาะต้นไม้สามปี
สามปีได้เท่านี้ก็เอาละ
เป็นยังล่ะ
พี่โกะ แจ็คโซะ
นี่แหละ
รู้จักไหมพี่โกะ
นี่ต้นยางนาเรา เฮ็ดละโงก คาดว่าสิออกอยู่ปีหน้า ใส่เสื้อแล้ว
แสดงว่าปูอะไรเชื่อเธอเลย
ใส่แล้วถ้าต้นฟังหุ่นว่าท่านเอาใส่ ฟังนี่ใส่หมดแล้ว
อืมปูต้นสำสาได้นี่
อืมมันคือน้ำกันนี่ละ
ไม่จำเป็นจะเอาแล้ว
เบิ่งพี่น้อง ตอนปลูกนั้น <coughs> มาสูบน้ำใส่อาทิตย์ละเทือ นะครับปีแรกที่เขาปลูก นี่คว้างเขาขุดไว้ยังเห็นอยู่นี่ คว้างร่องกลาง แต่ว่าฟังนี่เขาปลูกที่หลังเดือสาม สามปีฟังนี่ฟังแถวนี่ บางย่อมก็ว่าท่านเป็นหมาจะเทีย
มันนี่เป็นละมั้ง นี่สลมจะเป็นมั้ง
บางย่อมสิได้ จักปีครับมันจึงเป็นหมาก นี่นอกล้วยซอท่อมาขุดเอานี่ เดี๋ยวไปมักอยู่ มักไว้จะทาง นี่แหละครับป่าป่าไม้ห้าปีฝั่งนี้ เป็นป่าไม้ห้าปี กระเจียวเขาเป็นนอเป็นดอกว่าเป็นตะต้นไหม
มันทันได้หอดยามมัน
บ่ นี่แหละครับ ป่าห้าปีเนาะ สำหรับป่าห้าปีที่เรา เฮ็ดมาปลูกมานะครับ
ไม่ใช่เฮิร์นมองนี้เลย
ที่
แต่เราอยู่เนี่ย
นี่เนาะ แจนี่บ่มุมนี่บ่
อืม
เฮ็ดเฮือนจวนลงมานี่บ่ คืออยู่เด้เนาะ คือจังน้ำเวอีน่ะแม่เนาะ
อืมนี่นี่เอานี่ลงไปนี่ อยู่มองแถวนี้
ตั้งโน่นนะบ่ นี่แหละ ป่าไม้ห้าปี ปลูกมาห้าปีเป็นอุโมงค์ ต้นไม้
อืมถ้ามาคุณ
นี่ก็ให้นะตะเคียนคู่ อันนี้ต้นตะเคียนทอง
ต้นคูหลาต้นเดี่ยวผู้ต้นเดี่ยว โอ้หลังมดแดง อืม สามห้างอยู่
มีอาหารพร้อม คือต้นมด ต้นห้างมดแดง นะครับ
โอ้นี่ก็ใช่ อ้านี่ก็ใช่
อ่านี่ละพี่น้องป่าห้าปีสามปีนะครับ ป่าที่สร้างขึ้นเอง ในเวลาห้าปีนะครับ ผู้ใดมักผู้ใดสนใจก็เฮ็ดเอาอยากปลูกต้นหยังอยากได้ต้นหยังก็ปลูกเอาเด้อพี่น้องเด้อ อืมอย่าไปคิดว่าปลูกแล้วบ่ได้ใช้ปลูกแล้วก็ตายก่อน นะครับนี่เฮาได้ใช้เลยนี่ ใส่เป็นหุ่มเป็นเงาเป็นของอยู่ของกิน อืมเป็น มีห้างมดแดง ย่ามมันก็แง่มดแดงบัดทีนี้ นกยางนกยาง
จากไม่เห็น
นี่แหละครับมา ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ครับมา ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ